เมนูวันนี้เรามีผัดหนูนานะครับ พรานพรไปดักมาตัวนึงอย่างนี้ ตัวใหญ่เลยเนี่ย ผัดหนูนาครับเดี๋ยวจะลวนก่อน ลวนแล้วค่อยผัด ที่ไอ้ดักกงเหรอ
ครับ เมื่อเมื่อเมื่อ
อ๋อนี่นี่ ครับ เหมือนกับเหมือนกับไป ฟ้าผ่าเลย
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อ่า อันนี้ย่างไว้ก่อน ย่างไว้ก่อนเฉย สับละเอียด อ๋อ เลียมือ
แบ็ค
หิวมากนี่ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับโอ้ตัวนี้นี่นี่นี่ ดูกับมีดเนี่ย โอ้นี่ หนูนาของแท้ครับดักที่นาของแท้เลยเนี่ย เราจะผัด เผ็ดๆแห้งๆ นี่พริกแกงครับเรียบร้อยแล้วพริกแกงตำเอง พริกแกงตำเองจะผัดนะครับ ในรวน รวนให้แห้งครับ ต่อไปก็จะผัดแล้ว อ่ะ วางเลยอ่ะถือ ถือหน่อย ใช่นะ นี่มันบังบังกล้อง กล้องอยู่นี่นี่
นะ
ถือถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ถือฝั่งถืออย่างนี้เออ นะเออให้ อ่าไปผัดแล้ว น้ำมัน
ในขวดนะครับ
เอาสีเลย
เนี่ยเนี่ยขวดเล็ก
ช้อน
เอาแล้วนะ
ช้อน ผัดพริกแกงก่อนครับโอ้
ปากก็ลง
ปากไม่ลงแน่
แช่น้ำปะ ยังไม่ได้กรอกเลยมั้ง
ปิดก่อน นี่ นี่ครับ ผัดให้เข้าเนื้อ เอาไว้จำไว้อย่างนี้ มาล้างก็คือ อืมไม่เห็น
ผม
อ่า อ่า อืมโอเคนะ โล่งจมูกเลย โอ้โห โอ้ ตัดน้ำตาลนิดนึง
ครับ ชูรสอยู่นะฝาเหลืองนะ
แล้วก็
ผงนัว
รสผงนัวผงนัว
เฮ้ย
นิดนึง
รำคาญ
กะเพราใบมะกรูด เขือพวง อ่ายี่หร่า อ่าค่อยๆผัด ผัด ตัดอันนี้หน่อยเนี่ย อ่าเสร็จขั้นตอนการผัดที่เรียบร้อย นะครับเสร็จขั้นตอนการผัดแล้ว ใกล้ๆ ข้าวครับผัดหนูผัดหนู นี่ครับผัดหนูที่เราผัดเสร็จแล้ววันนี้เรามี นี่ครับข้าวอยู่นี่ผัดหนู หนูนาครับหนูนานี่นะครับ แล้วก็ ปลาพริก นะครับมันบ้านนะ กินกันอร่อยๆครับ นี่กินกับพานพรนะครับ
ครับ กินข้าวรอบดึกด้วยกันครับ
กินข้าวกัน ยังไม่ดึกหรอกสองทุ่ม มาครับมา มีมะเขือ วันนี้กินง่ายหน่อย โอ้วันนี้คงไม่คงไม่รอแล้ววันนี้ <laughs> เยอะขนาดนี้ เอาไปคนคนละครึ่งนี่พร
เนี่ยพอแล้ว
โอ้โห
จานกินก่อนเลย
อืม
มาครับ
มาครับมามาครับ โอ้ ผัดหนูผัดหนู
ผัดหนู
แก่ข้าวนึง โอ้ โอ้ หนูนานะ
ยอด
อืม ก่อนนะครับ อืม หอม นี่คือกลิ่น เฉพาะตัว
ใช้ได้เลย
ของหนูนาเลย อืม เคยแอม ปลาพริก เปรี้ยวๆ หนูนาย่างไฟไว้ ลงเออย่างไฟไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่า มันจะได้ไม่มีกลิ่นนะฮะ ใส่เนี้ยไปไป
แค่นี้ก็อร่อย อืม หมาได้กลิ่นนะครับ
เครื่องแกงก็ ตะไคร้ ข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียมพริกไทย อืม
แบ็ค
ขาจะขา ขาคางเดียว หนูไอ้ ป่าข้าวโพดใช่ไหม หนูป่าข้าวโพด มันก็จะมันมัน
ถ้าเราไม่จัดการมัน ต่อไปมันก็จะ เล่นข้าวโพดเรา
อืม
แบ็ค
อืม อืม อืมกรอบ หนูนี่เขาผัดใส่ น้ำมันดองปะ เหมือนนกนะ
ครับ
โอ้โหคุกคุกคุก
รสชาติ
อืม
อร่อยปละ
อืมนี่ครับคำนี้เลย อืม ใส่มะเขือพวงก็โอเคนะ ได้อยู่
ใช่
อืม อืม
รสชาติ
ไอ้เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆนี่แน่นอนเลย ถ้ากินเผ็ดต้องกินแจ่วเปรี้ยว อืม หมากลุ่มนี้กัดกันจริง
สองตัว
อืม ทำไมมัน
รอ
อืมอืม กินได้ประมาณห้าคน สบายสบายเลย
ผักขายนะ
อืม เนาะ แห้งๆเนาะอืม
ใช่ สุดยอดอ่ะ
อืมครับคลุกคลุกคลุก อืม อืมคลุก มันหอม เอ่อ กลิ่นควันที่เขาย่างครับ อืม อืม
รอ เข้าได้ไงนะ
หนูนา ฮะ
เข้าได้ไงนะ
ต้องเพิ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บ มันละอุ
หนูนาก็จะไม่ตัวใหญ่เหมือนหนูเลี้ยงนะเพราะว่าหนูเลี้ยงมันใหญ่ ทำเนี้ยเท่าแก้ว
หนูเลี้ยงผมกินไม่ ไม่นั่นนะ
อืม หนูนาเนี่ยธรรมชาติสุด กินข้าวโพดกินข้าวกิน
ธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติอะ หนูเลี้ยงอะ ไม่กล้า
ผมไม่เอา
เหมือนกับเหมือนกับ ปลาดุกเลี้ยงอะ
ให้อาหาร
อืม
กบเลี้ยงแล้ว
อืมคล้ายๆ
ไม่เอา ของเลี้ยงเรารู้ว่า เอาอะไรไปให้มันกินมั่งใช่ไหม
อืม
กินไม่สนิท
ใช่ มันไม่ใส่ใจยัง
สับมาค่อยละเอียดอืม
ได้อยู่ ต้องมี กบกลับบ้าง อืม เหงื่อออกครับ เหงื่อเริ่มออกเพราะว่า พริกไทยด้วย ถ้าหนูนานี่กำลังมัน พานพวงเขาทำข้าวโพดเขาก็เลย ไม่อยากมาครับ สุดยอดมาก
ไม่ก็อุดเลย กิน ลองลองก่อน ยัง
โอ้โห
เปียกๆอยู่
รอข้าวร้อนครับ โอ้โหแค่นี้ครับ กินจนหมดหุงข้าวไม่ทันเลย อร่อย นี่แค่นี้ก็อิ่มแล้ว เมื่อกี้ก็ถ้วยเบ้อเร่อแล้ว โอ้เผ็ดติดลิ้นเลย เออ แต่ชอบนะ อืม นี่ครับคลุกพริกเนี่ย
ไม่ต้องคลุกน้ำปลาแล้วผมพอดี
พอดีแล้ว
สุดยอด
โอ้โหยังไม่ยุบเลยครับเนี่ย ยังเหลือเท่าเดิมเลย เจอเครื่องในแล้ว อืมคลุกแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ เนี่ยคลุก อืม เนี่ย อืม มาเจอความร้อนซะ พอดีเลย บ้านๆครับสุดยอด ผมว่าวันนี้อากาศเย็นกว่าวันนะว่าไหม
ครับ
อืมวัน ไม่ค่อยไม่เย็นอย่างนี้
เย็น
อืม ไม่มีลมแต่ว่าเย็น
หาวะ
ร้อน
เฮ้ย
อืมอืมเยอะเยอะ
เฮ้ยอิ่มนะ ใส่ หน่อย
<laughs> ผมไม่ไหวแล้ว อืม ผัดหนูเด้อ อืม สุดยอดเลยครับ โอ้ โอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด